มื้อเที่ยงวันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านอาหารที่ชื่อว่าหมกนะครับ หมกเป็นร้านอาหาร chef's table อยู่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี ถ้าจะมากินแบบ chef's table เนี่ยเราต้องโทรจองล่วงหน้าก่อนนะครับ แต่ถ้ามากินแบบธรรมดาก็สามารถมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เดินเข้ามาภายในร้านทางขวามือก็จะเป็นอาคารนี้นะครับ เป็นห้องอาหารค่อนข้างจะ private นะครับ ส่วนชั้น 2 ก็จะเป็นห้องอาหารเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันต่อนะครับ มุมนั้นเลี้ยวขวาก็จะเจอร้านอาหารแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของที่นั่ง outdoor นะครับ เดินเข้าไปอีกหน่อยก็จะเจอทางเข้าร้านอาหารแล้วนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เราเข้าไปนั่งภายในข้างในดีกว่านะครับ เป็นที่นั่ง indoor แอร์เย็นสบายนะครับ มาดูรายการเมนูอาหารกันครับ ส่วนตัวมองว่ารายการเมนูอาหารมีไม่มากนะครับ แล้วก็ราคาแรงใช้ได้เลยนะครับ แต่จากในรูปเนี่ยหน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยนะครับ
เท้าเครื่อง
พนักงานก็ให้บริการเป็นกันเองมากๆเลยนะครับ คุณป้าเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีมากเลย อาหารที่สั่งมาก็จัดลงจานสวย วัตถุดิบดี รสชาติอาหารดีนะครับ ค่อนข้างจะเหมาะสมกับราคานะครับ
ไม่ได้อยู่แต่
ส่วนหลังจะเป็นเมนูเกี่ยวกับเครื่องดื่มต่างๆ
โคเขาก็ถามทำไงถามผู้จัดการสโตไงว่า กินข้าวที่ไหนดีอะไรเงี้ยก็ผู้จัดการเขาก็แนะนำ
ปิดท้ายด้วยขนมหวาน มาดูบรรยากาศภายในร้านกันครับ
อันนี้แยกกินนะจ๊ะเด็ก
ภายในร้านขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่บรรยากาศดูอบอุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งทานอาหารในบ้านตัวเองเลยนะครับ ตรงนี้เป็นมุมของห้องครัวนะครับ คุณป้าเจ้าของร้านโบกมือทักทาย อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วนะครับ มาดูกันครับเราสั่งอะไรมาทานบ้าง หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ ข้าวหอมอัญชัน กุ้งราดซอสมะขาม หมึกทอดพริกเกลือ ทานกับซอสพริกแล้วก็น้ำสลัดปลาร้าผัดสตอกุ้งสด กุ้งของทางร้านนำมาจากจังหวัดสงขลานะครับ ตัวใหญ่สดแล้วก็เนื้อแน่นมากๆเลยนะครับ